วัสดีครับเมื่อวานนี้นะมีเรื่องของราชกิจจานุเบกษานะครับ เผยแพร่อัตราค่าบริการการรักษาพยาบาล 5 ประเภทของผู้ประกันตน นั่นก็คือประกันสังคมนั่นเอง เรามาดูกันนะครับว่าที่ประกาศออกมาเนี่ยเราสามารถที่จะรักษาอะไรได้บ้าง พูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยนะครับของสิทธิประโยชน์ทางการแพทย์ในระบบประกันสังคมนะครับที่จะช่วยให้ผู้ประกันตนนะครับเข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพมากขึ้นเลยนะครับ1ครับการผ่าตัดและหัตถการ 5 ประเภท ประกันสังคมได้เพิ่มสิทธิประโยชน์ให้ผู้ประกันตนสามารถเข้ารับการผ่าตัดและหัตถการได้ 5 ประเภท 1 ครับผ่าตัดมะเร็งเต้านม 2 ครับผ่าตัดเนื้องอกมดลูกและรังไข่ 3 ครับผ่าตัดนิ่วในไตและท่อไต 4 ครับผ่าตัดต้อกระจก 5 ครับหัตถการหลอดเลือดหัวใจ การจ่ายค่าบริการแบบใหม่นะครับ ทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยจะจ่ายค่าบริการให้โรงพยาบาลแบบเหมาจ่ายรายครั้งโดยคิดตามกลุ่มวินิจฉัยโรคร่วมในอัตรา 15,000 บาทนะครับต่อความรุนแรงของโรคหรือความซับซ้อนการรักษาของโรคที่มันซับซ้อนมากขึ้น และก็จะจ่ายเพิ่มอีก 3,000 บาทต่อครั้งด้วย ส่วนระยะเวลาการรักษาเนี่ยนะครับผู้ประกันตนจะได้รับการผ่าตัดภายใน 15 วันสำหรับ 3 ประเภทแรกนะครับ และสำหรับผ่าตัดต้อกระจกเนี่ยจะได้รับการผ่าตัดภายใน 6 เดือน การดูแลหลังผ่าตัดนะครับ โรงพยาบาลเนี่ยจะดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องเป็นเวลา 30 วันหลังจากผ่าตัด และมีการติดตามผลที่ 30 วัน 3 เดือน 6 เดือนและ 1 ปี สิทธิพิเศษสำหรับโรคหัวใจนะครับสำหรับหัตถการหลอดเลือดหัวใจ จะมีกำหนดอัตราค่าบริการแบบเหมาจ่ายพิเศษ เช่น การตรวจส่วนหัวใจ 32,000 บาท การขยายหลอดเลือดหัวใจด้วยบอลลูน 95,000 บาท ถึง 180,000 บาทขึ้นอยู่กับความซับซ้อนนะครับ สรุปสั้นๆเลยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยจะช่วยให้ผู้ประกันตนนะครับเข้าถึงการรักษาได้อย่างมีคุณภาพได้เร็วขึ้น และไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย แต่ต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลที่ทำข้อตกลงกับผู้ประกันตนเท่านั้น หวังว่าข้อมูลนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ อย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์ของคุณและใช้บริการเมื่อจำเป็น เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนนะครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดบันทึกคลิปนี้ไว้นะครับ กับช่องประกันน่ารู้คู่คนไทย ใครที่สงสัยเรื่องของประกันทุกประกันเลยบนโลกใบนี้ สามารถนะครับกดข้อความเข้ามาสอบถามได้ คอมเมนต์ได้ หรือไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้ สอบถามทั้งเบี้ยประกันได้นะครับ ประกันรถยนต์ประกันชีวิต ทุกๆประกันเลยเราสามารถให้คำปรึกษาของคุณได้